สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel นะครับผม คลิปนี้ผมจะพามาส่องมูลค่านักเตะที่มีราคาสูงที่สุดในแต่ละทีมในศึกไทยลีกเลกที่ 2 จากการประเมินในเว็บไซต์ Transfer Market กันนะครับผม โดยคอนเทนต์นี้ผมจะแบ่งเป็น 2 EP คลิปนี้จะเป็น EP แรกนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ทีมแรกกันเลยนะครับผมนั่นก็คือลำปาง FC ทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีกฤดูกาลนี้ โดยทีมรถม้ามรกตถือว่าเป็นทีมที่มีมูลค่าทีมน้อยที่สุดในลีกเลย ซึ่งมีราคาทีมเพียงแค่ 2.3 ล้านยูโร หรือประมาณ 90 ล้านบาทเท่านั้น โดยนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในทีม นั่นก็คือเตียโก มอสคิโตศูนย์หน้าชาวบราซิล ที่มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 2.5 แสนยูโร หรือประมาณ 10 ล้านบาท รองลงมาก็จะเป็นทางด้านของโจซิฟ อีวานซิตศูนย์หน้าชาวโครเอเชีย ที่มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 200,000 ยูโร หรือประมาณ 8 ล้านบาท ส่วนนักเตะไทยที่มีมูลค่านักเตะสูงที่สุดในทีมรถม้ามรกตมี 3 คนด้วยกัน ที่ราคาในตลาดเท่ากันนั่นก็คือกฤษณะเกษมกุลวิไล ชาวินธีรวัจศรีและวิชิตธานี ที่มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 1.25 แสนยูโร หรือประมาณ 5 ล้านบาทนั่นเอง มาที่ทีมที่ 2 นั่นก็คือสุโขทัย FC ทีมน้องใหม่อีกทีมหนึ่งในศึกไทยลีกฤดูกาลนี้ โดยทีมค้างคาวไฟเป็นทีมที่มูลค่าทีมน้อยที่สุดในศึกไทยลีกรองลงมาจากลำปาง FC ที่ผมเพิ่งนำเสนอไป ซึ่งมีราคาทีมอยู่ที่ 3.13 ล้านยูโร หรือประมาณ 120 ล้านบาท โดยนักเตะที่ถูกประเมินว่ามีมูลค่าสูงที่สุดในทีมค้างคาวไฟ มีอยู่ด้วยกัน 2 คน นั่นก็คือจอห์นบัตโจ ตัวรุกชาวมาดากัสการ์และแลซิโอโซดาปราการหลังชาวบราซิล ที่ถูกประเมินไว้ที่ 2.5 แสนยูโร หรือประมาณ 10 ล้านบาท รองลงมาก็คือออสมันโซ ศูนย์หน้าลูกครึ่ง สวีเดนเซเนกัลที่มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 2.25 แสนยูโร หรือประมาณ 9 ล้านบาท ส่วนนักเตะไทยที่มีมูลค่านักเตะสูงที่สุดในทีมค้างคาวไฟ มีด้วยกัน 3 คนที่มีราคาในตลาดเท่ากัน นั่นก็คือเลสันเทียมราช สริงคารพรมสุภะ และกิติพันธ์แสนสุข มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 1.5 แสนยูโร หรือประมาณ 6 ล้านบาทด้วยกัน มาที่ทีมที่ 3 นั่นก็คือขอนแก่นยูไนเต็ด ทีมจากแดนอีสานที่ผลงานในลีกซีซั่นนี้ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ โดยทีมจงอางพยองมีมูลค่าทีมอยู่ที่ 3.28 ล้านยูโร หรือประมาณ 130 ล้านบาท โดยนักเตะที่ถูกประเมินว่ามีมูลค่าสูงสุดในทีมนั่นก็คือยูเซฟ เอสเซเจรีศูนย์หน้าลูกครึ่งสเปนโมร็อกโก ที่มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 3.5 แสนยูโร หรือประมาณ 14 ล้านบาท รองลงมามีอยู่ 3 คน นั่นก็คืออาเลฟ วิเอรากองหลังชาวบราซิล จองฮันชอ ปราการหลังชาวเกาหลีใต้ และอิฟซันเมโล กัปตันทีมชาวบราซิล ที่มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 300,000 ยูโร หรือประมาณ 12 ล้านบาท ส่วนนักเตะไทยที่มีมูลค่านักเตะสูงที่สุดในทีมจงอางพยอง นั่นก็คือธินกรอัศสุรินทร์มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 1.5 แสนยูโร หรือประมาณ 6 ล้านบาทด้วยกัน มาที่ทีมต่อมานั่นก็คือ นครราชสีมามาสด้า FC ทีมดังจากแดนอีสานที่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในทีมค่อนข้างเยอะในฤดูกาลนี้ โดยทีมสวัสดแคทมีมูลค่าทีมอยู่ที่ 3.43 ล้านยูโร หรือประมาณ 140 ล้านบาท โดยนักเตะที่ถูกประเมินว่ามีมูลค่าสูงที่สุดในทีมมีอยู่ 2 คน นั่นก็คือคริสลันเอลิเก้ศูนย์หน้าชาวบราซิล และมอร์แกนเจมส์ตัวรุกชาวอังกฤษที่มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 300,000 ยูโร หรือประมาณ 12 ล้านบาท รองลงมามีอยู่ 2 คน นั่นก็คือไทรอนกุสตาโว เพลย์เมเกอร์ชาวสเปน และจอร์แดนเมเร่ศูนย์หน้าชาวออสเตรเลีย ที่มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 2.5 แสนยูโร หรือประมาณ 10 ล้านบาท ส่วนนักเตะไทยที่มีมูลค่านักเตะสูงที่สุดในทีมสวาทแคทนั่นก็คือวสันต์โฮมแสน ซึ่งมีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 200,000 ยูโร หรือประมาณ 8 ล้านบาทด้วยกัน มาที่ทีมต่อไปนั่นก็คือโปลิสเทโร FC อดีตยักษ์ใหญ่จากเมืองหลวงของประเทศ โดยทีมมังกรโล่เงินมีมูลค่าทีมอยู่ที่ 3.45 ล้านยูโร หรือประมาณ 140 ล้านบาท โดยนักเตะที่ถูกประเมินว่ามีมูลค่าสูงที่สุดในทีมมีอยู่ 2 คน นั่นก็คืออิซักฮันนี่ปราการหลังชาวกาน่าและโรมูโรกาบาวศูนย์หน้าป้ายแดงชาวบราซิล ที่มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 300,000 ยูโร หรือประมาณ 12 ล้านบาท รองลงมามีอยู่ 2 คน นั่นก็คือวูกึนยองศูนย์หน้าชาวเกาหลีใต้ และมาร์คแลลี่บาโบศูนย์หน้าชาวไอวอรี่โคสต์ที่มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 2.25 แสนยูโร หรือประมาณ 9 ล้านบาท ส่วนนักเตะไทยที่มีมูลค่านักเตะสูงที่สุดในทีมสุภาพบุรุษโล่เงินนั่นก็คือเฉลิมศักดิ์อาขีปราการหลังทีมชาติไทย ที่หลังจากที่เขาติดธงในศึกอาเซียนคัพและคว้าแชมป์ได้นั้นทำให้ตัวเขาสร้างมูลค่าให้กับตัวเองได้สูงขึ้นมามากเลยทีเดียว โดยเขามีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 200,000 ยูโร หรือประมาณ 8 ล้านบาทเลยทีเดียว มาที่ทีมต่อไปนั่นก็คือหนองบัวพิชยะ FC ทีมเจ้าบุญทุ่มน้องใหม่จากแดนอีสาน โดยทีมพญาไก่ชนมีมูลค่าทีมอยู่ที่ 3.68 ล้านยูโร หรือประมาณ 145 ล้านบาท โดยนักเตะที่ถูกประเมินว่ามีมูลค่าสูงสุดในทีม คืออัลวิน ฟอร์เตส ตัวรุกป้ายแดงชาวเคปเวิร์ดที่มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 400,000 ยูโร หรือประมาณ 16 ล้านบาท รองลงมาคือเลโอซานโตส กองหลังป้ายแดงชาวบราซิล จากการประเมินอยู่ที่ 3.5 แสนยูโร หรือประมาณ 14 ล้านบาท ส่วนนักเตะไทยที่มีมูลค่านักเตะสูงที่สุดในทีมพญาไก่ชน มีด้วยกันถึง 7 รายด้วยกัน ได้แก่ปิยพลผันนิชคุณ อดิศรพรหมรักษ์ วัฒนาพลายนุ่ม สถาพรแดงศรี เลออนพิชยะเจมส์ วุฒิชัยมารม และจิรพันธ์ผาสุขขันธ์นักเตะที่กล่าวมานั้นมีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 1.25 แสนยูโร หรือประมาณ 5 ล้านบาทด้วยกัน มาที่ทีมต่อไปนั่นก็คือ PT ประจวบ FC ทีมดังจากดินแดนภาคใต้ตอนบน โดยทีมต่อพิฆาตมีมูลค่าทีมอยู่ที่ 3.78 ล้านยูโร หรือประมาณ 150 ล้านบาท โดยนักเตะที่ถูกประเมินว่ามีมูลค่าสูงสุดในทีม มีทั้งหมด 2 รายด้วยกัน นั่นก็คือซามูเอลโรซาและเบเนอร์อาเวส 2 กองหน้าชาวบราซิล ที่มูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 3.5 แสนยูโร หรือประมาณ 14 ล้านบาท รองลงมานั่นก็คืออิบราฮิมโทมิวะ ศูนย์หน้าชาวไนจีเรีย ที่มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 3 แสนยูโร หรือประมาณ 12 ล้านบาท ส่วนนักเตะไทยที่มีมูลค่านักเตะสูงที่สุดในทีม ต่อพิฆาตเป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือฉัตรชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทย ที่สลัดอาการบาดเจ็บย้ายมาจาก BG ปทุม มาเฝ้าเสาแบบยืมตัวเพื่อเรียกความมั่นใจ โดยเขามีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 1.5 แสนยูโร หรือประมาณ 6 ล้านบาทด้วยกัน มาที่ทีมสุดท้ายของ EP นี้ นั่นก็คือลำพูนวอริเออร์ ทีมน้องใหม่ไฟแรงในซีซั่นนี้ โดยทีมราชันโคขาวมีมูลค่าทีมอยู่ที่ 3.78 ล้านยูโร หรือประมาณ 150 ล้านบาท ตัวนักเตะที่ถูกประเมินว่ามีมูลค่าสูงสุดในทีม มีด้วยกันถึง 3 คนด้วยกัน ได้แก่หลุยส์อันโตนิโอ กลางรับป้ายแดงชาวบราซิล ลูก้าบอจิสศูนย์หน้าชาวบราซิล และโมฮัมเหม็ดออสมัน กองกลางชาวซีเรีย ที่มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 3.5 แสนยูโร หรือประมาณ 14 ล้านบาท รองลงมามีทั้งหมด 3 คน นั่นก็คือเจฟเฟนซัวเรส ตัวรุกชาวสเปน ส่วนอีก 2 รายเป็นตัวรุกชาวเมียนมาอย่างมองมองรวิน และอองทู ที่มีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 200,000 ยูโร หรือประมาณ 8 ล้านบาท ส่วนนักเตะไทยที่มีมูลค่านักเตะสูงที่สุดในทีมราชันโคขาว นั่นก็คือสราวุธอินแป้นปากกาหลังป้ายแดงที่เพิ่งย้ายทีมมาในเลกที่ 2 โดยเขามีมูลค่าจากการประเมินอยู่ที่ 200,000 ยูโร หรือประมาณ 8 ล้านบาทด้วยกัน และทั้งหมดนี้ก็คือมูลค่านักเตะสูงที่สุดในแต่ละทีมของศึกไทยลีกใน EP แรกนะครับผม ใน EP ต่อไปจะเป็นเหล่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ เจ้าบุญทุ่มทั้งหลายแห่งวงการฟุตบอลไทย เดี๋ยวมาติดตามกันต่อว่าแต่ละทีมมีมูลค่านักเตะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ถ้าเกิดทุกๆท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถมาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ